สวัสดีกับ สวน สมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้ ก็ผมพาเพื่อนๆมาดู วิธีการผสมปลากัดนะครับ ครับนี่ถึงสังอยู่ หมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลตาขึ้น อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ถึงอยู่ไกล กับชายทะเลนะครับ ก็อยู่ไกลๆกับหาดนะครับ ก็เราไปดูกันเลยนะครับว่า เขาเลี้ยงปลากัดสวยงาม ได้ มีรายได้เขาทำแบบไหนนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ กับนี่คือปากต่างข้าวนะครับ ก็มันอยู่ระหว่าง หาดปูนทุก ก็หาดทารานะครับนี่ก็คือปากต่างข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กับตอนนี้ก็เรามาถึง ป่าบ้านเลยนะครับตอนนี้เราก็เจอกับเจ้าของเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับสวัสดีครับสวัสดีครับเปิดแมสก็ได้ครับคืออยู่กันสองคน
มาเลยมาเลย
กับนี่คือมาดูนะครับว่า เขาเลี้ยงปลากัดสวยงามให้ได้ดีมีกำไร เขาทำกันอย่างไรนะครับเราไปดูเลยนะครับ
อันนี้คือโบเรกนะครับนะโบเรกอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าไอ้กาแล็กซี่หมุกทองครับหมุกทองนี่คือราคาดีนะตอนนี้ขูนึงตกเสียพันขูหมื่นก็มีนะครับนะ นี่ผมใจกินลูกเลยครับเพราะว่ามันเป็นลูกไรเฉยแข้งครับนี่ลูกไรเฉยแข้งเพราะ ลูกไรรสห้ายาครับช่วงนี้คนมันตกห้าไม่ได้ ถ้าว่าเราได้มาจากแหล่งไอ้แหล่งน้ำแหล่งในน่องในคลองในบึ้งนั้นเราก็เอามาแช่แข็งไว้แล้วก็ปลาจะกินได้หลายวัน นี่คือใจกินลูกไรแช่แข็งครับ
อ๋อมันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันลอยนะ
เพราะว่าลูกไรนี่มันจะห้าได้ตามแหล่งธรรมชาติคือในคลอง
มัน
ในคลองในไอ้บ่อน้ำบำบัด ซึ่งก็ ถ้าเป็นไรสดนั้นยิ่งดีเลยแต่ว่านี่ให้กินลูกไรแช่แข็งเพราะไรสดมันไม่มีเพราะว่าคนตกมันจะไม่ขึ้นตั้งแต่ผมเจอเลยนะครับนะ
ไอ้นี้ลูกปลานี่ประมาณกี่เดือนได้
ปลานี้ตอนนี้ประมาณ2 เดือนครับ2 เดือน
อ๋อนี่มัน
ลูกปลาประมาณ2 เดือนครับ
กับนี่ก็อยู่ปลา
อ่างนี้มันติดประมาณ600ว่าตัวครับแต่ว่าผมได้ขัดขึ้นไปประมาณ200แล้วครับได้ขัดค่ายไปบ้างแล้ว
ตั้งไอ้ที่ว่า
ซึ่งก็
ที่ว่าปีทำนี่ปีได้ประมาณ สักกี่ขูครับ
นี่คือบ่อนี้หนึ่งขูพอหนึ่งตัวแม่หนึ่งตัวครับหนึ่งขูครับ
เวลา อ๋อครับครับ
ซึ่งก็เพราะว่าเอาแม่ลงผสมเสร็จเพราะว่าแม่ไข่ก็เอาแม่ออก
ครับ
ซึ่งก็เพราะว่าหลังจากออกลูกไปหนึ่งอาทิตย์ก็เอาพอออกแล้วก็ร้อยกินลูกไรแดงเลยลูกไรเล็กเนี่ยลูกไรเป็นลูกไรสดนะซึ่งก็พอไปสักเดือนก็ร้อยกินลูกไรแช่แข็งได้คือว่า
ซึ่งไอ้นี่นั่นคือกับคือสายพันธุ์นี้พอจะรู้ไหมครับว่าจุดนี้ที่ผสมนี่คือสายพันธุ์แบบไหนนะครับ
ไอ้นี้สายพันธุ์นะคือผมจะซื้อมาซื้อของไอ้ทางใน Facebook มาคือเจ้าที่ว่ามีคนนิยมมากคือว่ามันหลอกได้ดีครับผมซื้อพ่อแม่พันธุ์มาขู่มื่นครับในจุดนี้ครับ แต่ผมมาส้มได้คือส่งโบครับส่งโบตอนนี้ซึ่งก็โบนี้ผมก็ค่ายไปได้ มั่งแล้วครับซึ่งก็ นี่ยังจุดที่เลือดที่ว่าเราขึ้นแล้วเพราะว่าตัวนี้จะช่วยผมจะขัดไส้ขึ้นเนี่ยมันตัวเนี้ย พอช่วยถึงผมจะขัดไส้ขึ้น มันตัวดำๆอ่ะพอได้ขนาดเนี่ยดำๆอ่ะ ผมจะขัดไส้ขึ้นแต่ถ้าตัวไม่ดำอ่ะมันตัวแบบนี้ ตัวนี้ผมจะไม่ขัดก่อนตัวนี้ยังไม่หลอกครับคือนี่ก็ถือว่าเป็นธรรมดาไม่มีราคาครับ เดี๋ยวครับผมให้ดูครับ เนี่ยถ้าดำๆแบบนี้ครับมีราคาครับนี่คือจะขัดไส้ขึ้นพอไส้ขึ้นประมาณ 1.2 1.4 เอาไปขึ้นคือเผื่อไปค่ายได้นะครับนี่คือนี่โรดาวมาครับโรดาวคือจุดทองต่ำตัวเพราะว่าพอเราไปขึ้นไว้ในขวดอีกประมาณหนึ่งในโลกประมาณ1 เดือนอ่ะมันจะหลอกหมาครับเดี๋ยว ถ่ายรายการเดี๋ยวผมจะให้ไปเลยในโลกที่ว่าผมเตรียมมาแล้วตัวที่หลอกแล้วครับ
กับอันนี้คือการเลี้ยงปลาถ้วยห้ามนะครับปลากัดถ้วยห้ามนะครับเลี้ยงเผื่อก็เป็นวิธีบ้านๆของคนบ้านๆนะครับ
เป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพเสริมอาชีพเสริมครับ เป็น
ครับ
วิธีชาวบ้านวิธีบ้านๆคืออาชีพเสริมครับอาชีพหลักก็มีครับแต่วันนี้อาชีพเสริม แต่ผมเลยอาชีพเสริมดีว่าอาชีพหลักแล้วครับ
ครับก็คือ
เดี๋ยวพาไปชมบ่อที่สองครับ
ครับนี้เราก็มาถึงบ่อตัดไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับบ่อตัดจากบ่อตัวเล็กเมื่อเดียวนะครับ
นี่คือบ่อที่สองครับนี่บ่อที่สองก็คือเป็นปลาเผ็ดเดียวกับบ่อโน้นครับแต่ว่าคือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่บ่อเดียวกันครับแต่ถ้ามาทำไมมาใส่บ่อนี้คือว่าผมต้องแยกจากบ่อนู้นเพราะบ่อนู้นมันแน่นเกินแล้วครับมันแน่นถึงผมเลยแยกมาไว้บ่อนี้อีกครับเพราะว่าเผื่อให้ปลามันได้โตไว้ ได้ทันค่ายต่อตลาดครับถ้าว่าเราใส่ไปรวมกันมันจะโตชาแล้วก็น้ำเสียหายแล้วก็ปลาจะกัดกันห้างคาด เราก็เลยต้องมาแยกกันครับ ตรงนี้บ่อนี้คือเนี่ยดูให้กินลูกไรสดมันจะชอบมาครับลูกไรสดกับลูกไรแช่แข็ง ถ้ากินอะไรอื่นก็ได้ครับให้กินจำพวกไข่ปูไข่ปูมาไข่ปูทะเลไข่ปลาไข่ไก่ก็ได้แต่ว่าไข่ไก่มันคอเสียคือน้ำเสีย หรือว่าถ้ากินเต้าหู้ไข่ก็ได้ครับเต้าหู้ไข่ก็กินดีเหมือนกันถ้าว่าวันไหนเราหาลูกไรไม่ได้ครับเราให้กินเต้าหู้ไข่ หรือว่ากินไข่ไก่ แต่ว่าเราต้องขยันเปลี่ยนน้ำ
ครับเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อที่ลูกไรลงไปนะครับมันก็อยู่เป็น
มันจะมา เดี๋ยวผมตักให้เลยครับตักให้เลยครับ ครับ
นี่คือทัดจากบ่อที่บ่อแรกมานะครับ
ครับถ้าจากบ่อเล็กบ่อนี้จะติดหมากับยายหมาใบหมาครับ นี่บางตัวก็เป็นล็อกแล้วครับบางตัวมันก็ไม่ล็อกทีครับตัวล็อกคือดำๆก็เรียกว่าเริ่มล็อกแล้วครับดาวกำลังจะมาครับ ไอตัวนี่ยังไม่ล็อกครับคือบางตัวจะล็อกไปเลยบางตัวไม่ล็อกก็คือไม่ล็อกไปเลยมันจะไม่ใช่ว่ามันจะล็อกเวลาโตคือว่ามันไม่ล็อกก็มี
ครับนี่จะเห็นว่ามันมีลายซี่เลยนะครับแต่ว่าไม่จะได้ถูกตัวนะครับบอกเพื่อนๆด้วยว่า
เหมือน มันมีลายซี่ครับ จะคัด
มันต้องคัดไปเป็นไปไล่ๆรุ่นนะครับ
จะคัดตัวดำๆไล่ๆรุนไป
ครับนี่คือการเลี้ยงปลากัดสวยงามนะครับของคนบ้านๆวิธีบ้านๆครับ ผีมีไรจะควักมั้งครับ
ครับผมก็คือมีความจะคว้าก็คือถ้าท่านได้สนใจคือสนใจจะติดต่อปลาถ้วยห้ามจะซื้อปลาถ้วยห้ามต่างผมก็คือติดต่อผ่าน Facebook ชื่อว่าสารุตไซวาวครับซึ่งก็เบอร์โทร0857982000ครับ คือถ้าใครมาซื้อที่บ้านก็ได้ครับมาที่บ้านก็คือให้มาซื้อบ้านอยู่ตรงข้ามกับหาดผุนสุกนะครับตำบลถาขึ้นครับอำเภอท่าศาลาครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ หรือว่าให้โทรมา0857982000ครับ จะโทรได้24 ชั่วโมงติดต่อผมได้ตลอดครับ ครับผมก็ขอฝากแถวนี้นะครับ แล้วก็ผมขอฝากกดติดตามช่วยกดไลค์กดคลิปตะไคร้ สวน สมมุ่งเพจสวน สมมุ่งให้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าๆมาให้ ชมไปเรื่อยๆในคลิปสวน สมมุ่งครับช่วยกดติดตามด้วยครับเพจสวน สมมุ่งครับใน YouTube ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับสำหรับคลิปเลี้ยงปลานะครับคือจะอยู่ประมาณนี้นะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ผมก็ควักแจกกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับสวัสดีครับ